สวัสดีครับเพื่อนวันนี้พาดู โตโยต้า นะครับ โตโยต้า Electric นะครับ รุ่นใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมอยู่ที่ Toyota Dealer นะครับ จะพาเพื่อนดูรอบๆนะครับ นี่ ครับผม เอส ยู วี Brand New นะครับ ไปดูข้างหลัง ล้อก็เป็นของ Bridgestone ด้วย นี่ครับ Toyota Limited บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ สวยมาก ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นดูว่า ราคาเท่าไหร่ไป เขามีราคาบอกอยู่นี่ นี่ครับ ราคา ห้าหมื่น สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ เป็นเงินไทยก็ ล้าน ล้านหกนะครับ ประมาณล้านหก ครับ เป็น plug-in เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ เสียบปลั๊กที่บ้านก็ได้ หรือที่ของที่สาธารณะก็ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูอีกคันนึง อันนี้เป็นสี grey นะครับ นี่เราดูนี่เลยสีเขียวขี้ม้า สีเขียวแก่เลยนี่ อืม นี่ครับ อืม อันนี้ก็สวยเหมือนกัน แต่อันนี้ไม่ใช่ อี วี นะ อันนี้ไม่ได้ชาร์จนะครับ อันเนี้ย ดูนี่สวยมาก อันนี้ก็ราคา อันนี้ราคา ห้าหมื่น หนึ่งพัน สามร้อยสิบแปด เหรียญนะครับ อันนี้ Toyota Platinum ครับ Highlander นะครับ อ่ะ อัน อันนี้ไม่ ไม่ใช่ของ อี วี นะครับ แต่เราชอบ อี วี นี้มากกว่า ประหยัดน้ำมันได้ ปีหนึ่ง สี่พันห้าร้อย เหรียญนะครับ ปีละเป็นแสนบาทอ่ะ สวยกว่าเยอะเลย นี่ครับ ดูข้างหน้า ข้างหน้าทรงเหมือนเทสลาเลย อื้อหือ สวยมาก นี่ครับ ส่วนอันนี้เขาก็จะมีรูปภาพที่ชาร์จให้ดูนะครับเนี่ยครับนี่ครับ ชาร์จที่บ้านก็ได้ที่ Public ก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งเขาจะบอกวิธี นี่ครับ Charging Basic ของเขานะครับ อืม นี่ครับคันนี้ที่ชาร์จก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยชาร์จตรงนี้เลย ไม่ได้ชาร์จข้างหลังเหมือนกับรถเทสลาโอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมนะครับ ถ้าสนใจก็ซื้อได้นะครับ โตโยต้า Dealer ทุกแห่งนะครับ สวยงามมาก นี่ครับ Limited นะครับ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ อืม ขอบคุณเพื่อนที่รับชมนะครับ ขอบคุณนะครับนู้นรถธรรมดานะครับ